สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับต้อมรีวิว วันนี้นะครับต้อมมีรถที่จะนำเสนอก็คือเป็นรุ่นหัวเดี่ยวนะครับคันนี้เป็นรถตู้แห้งนั่นเอง มีโปรอะไรดีๆบ้าง เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ เห็นแต่งสวยๆแบบนี้นะครับ ดาวไม่แพงเลย เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวต้อมพาไปดูของแถมกัน คันนี้นะครับเป็นรุ่นตัวแชสซีข้างหน้าสองสีนะครับ เป็นขาวและดำตัวนี้มีให้เลือกแค่สีเดียวเท่านั้น คันนี้แต่งตู้แห้งนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนคันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งฝาเลยนะครับ สวยๆ เงาๆ แบบนี้เลย และถัดมาตัวไฟเราก็เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ส่องสว่างให้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟของรุ่นตัวท็อป ยังไม่พอครับ เดี๋ยวต้องพาไปดูด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด คันนี้เป็นล้อ Perfect D นะครับ รัดยางอยู่ที่ สองสามห้าทับห้าสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้ครอบดิสกับตัวน็อตล้อ แล้วก็ตัวครอบดุมสีอะไร มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ ภายในของคันนี้นะครับ ต้อมก็มีการเปลี่ยนอุปกรณ์หลายอย่างเลย เช่น ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนให้แล้วนะครับ สามารถโหลดแอปได้ แล้วก็ตัวนี้มีบันทึกกล้องภาพหน้ารถและกล้องถอยให้ด้วยนะครับ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังมันจะขึ้นเป็นภาพด้านหลังให้เพิ่มความปลอดภัย และคันนี้เพิ่มความสวยงามครับ มีทั้งดิฟฟี่และวัดบูธให้ลูกค้าด้วย ตัวล้อหลังคันนี้นะครับ เป็นกระทะบรรทุกขอบ สิบห้า รัดยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง เพิ่มน้ำหนักในการบรรทุกได้มากขึ้นเป็นยางมิชลิน และก็เสริมแหนบด้านล่างนะครับ และคันนี้นะครับก็มีโช้คออโต้พัทแกน ยี่สิบ ด้วย ตู้แห้งด้านหลังนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นของ MPC Cool ตัวนี้ตู้ขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรงแล้วก็สวยงาม ลูกค้าสามารถเลือกความสูงของตู้ได้ ตัวพื้นด้านในนะครับ ปูตีนเป็ดให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ด้านในมีตัวไฟส่องสว่างด้วย เปิดจากด้านหน้านะครับ ตัวสวิตช์ปุ่มเขียวนี้นะครับ จะช่วยเปิดไฟจากด้านภายในรถ และตัวสวิตช์ปุ่มสีแดง จะเปิดไฟจากด้านหน้าของตู้ครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากได้รถแบบนี้เอาไว้ใช้งานเอาไว้ทำกินนะครับ สามารถติดต่อหาต้อมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หรือติดต่อหาก้าวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ศูนย์ แปด หก สอง โปรดีๆแบบนี้รีบทักเข้ามานะครับ ของแถมแน่นๆจุกๆเลย